สวัสดีครับ อันนี้ก็คือวงจรของกดติดกดดับ อันนี้ก็จะมีการหน่วงเวลาเพื่อให้การทำงานนั้นไม่ผิดพลาดครับ เพราะถ้าไม่มีการหน่วงเวลาบางทีเรากดลงไปมันจะเกิดการ debounce อันนี้เป็นการกดติดนะครับ แล้วก็กดอีกทีก็ดับ กดอีกทีก็ติด กดอีกทีก็ดับ เป็นการใช้งานแบบใช้ได้จริง เนื่องจากมีการหน่วงเวลาไว้ 20 millisec เป็นอย่างน้อยครับ ถ้าหน่วง 100 millisec คือยิ่งหน่วงนานยิ่งดีครับ การกดจะติดแน่นอน แล้วก็ดับแน่นอน เพราะว่าเวลาเรากดมันจะเกิดการกระชากของไฟทำให้มันเป็น logic 1และ 0 ดังนั้นการติดดับจึงไม่แน่นอน เมื่อมีการหน่วงเวลาไว้มันก็จะแน่นอน 100% ครับ อันนี้ผมได้ทำการต่อ R pull up ภายนอกไว้ที่ 10K ก็จะมีกระแสไหลลงมาที่สวิตช์ตรงนี้ 500 ไมโครแอมป์เวลากดก็จะมีกระแสไหลออกมา 500 ไมโครแอมป์ ดึงลงกราวไป ซึ่งกระแส 500 ไมโครแอมป์นี้จะมีความเสถียรภาพนะครับ ในกรณีที่เราเอาสวิตช์ไปลงน้ำ น้ำจะมีค่าความต้านทานอยู่ที่ประมาณ 30K เมื่อเราลงน้ำไป สวิตช์ตรงนี้เราก็สามารถกดให้มันติดดับได้อีกครับ เพราะว่า กระแสที่เราให้นั้นมันเพียงพอที่จะให้มันสูญเสียได้ นั่นก็สามารถว่าใช้ได้นะครับ ถ้าสวิตช์ลากไปเจอพวกน้ำอะไรนะครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้นั่นเอง ทีนี้ผมก็จะคิดให้ดูนะครับ คลิก ขึ้นมาเครื่องคิดเลข อันนี้คือ 10K ถ้ามีน้ำมาช็อตลง ground มาช็อตที่สวิตช์น้ำเข้ามาในสวิตช์ ก็เปรียบเหมือนเป็น 30K ช็อตลง ground ไปนะครับ ก็เป็น 10K 30K ก็เป็น 40K 55 โวลต์ตั้งครับหารด้วย 40K เท่ากับตก K 1 1.25 โวลต์นะครับ ส่วนด้านล่างนี้คือ จะมีแรงดันตกคร่อมเท่าไหร่เราก็เอา 30K คูณเข้าไป ก็จะมีแรงดันอยู่ในตรงนี้นะครับ อยู่ที่ขาของ P2 บิต 0 นี่ 3.75 โวลต์ ซึ่ง ยังถือว่าเป็น logic 1อยู่นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะ logic 1ของ AT89C51 หรือ AT89S 8251AT89S51 หรือ AT89S 8252 อะไรพวกนี้นะครับ จะมี logic 1อยู่ในช่วงประมาณ 1.3 โวลต์ขึ้นไปเนี่ย ก็จะถือว่าเป็น logic 1ส่วน logic 0ก็คือ 0 ตั้งแต่ 0 จนถึง 1.2 โวลต์หรือ 1.2 โวลต์ลงมาเนี่ยก็จะถือว่าเป็น logic 0ส่วน logic 1ก็จะตั้งแต่ 1.3 โวลต์ขึ้นไปก็จะถือว่าเป็น logic 1ดังนั้น 3.75 โวลต์ก็จะอยู่ในช่วง logic 1ครับ ดังนั้น R10K ก็เพียงพอใช้งานได้แบบเสถียรภาพเลยนะครับ อันนี้เป็น AT89C51 ภายในพอร์ต0นี่จะไม่มี R pull up ครับ พอร์ต1 พอร์ต2 พอร์ต3จะมี R pull up ภายใน R pull up ภายในก็จะปล่อยกระแสออกมาที่ 10 ไมโครแอมป์นะครับ ผมได้ลองวัดดูแล้วนะครับ มีกระแสปล่อยออกมา 10 ไมโครแอมป์ซึ่ง 10 ไมโครแอมป์ไม่เสถียรภาพครับ ไม่สามารถใช้ได้ในกรณีที่สวิตช์นี้จะต้องไปเจอกับน้ำหรืออะไรนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้มันทำงานผิดพลาดจะทำงานไม่ได้เลยครับ แต่ถ้าหากว่าเราใช้สวิตช์ในที่แห้งก็ ใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าหากว่าเราอยากจะประหยัดก็ลองใช้ดูก่อน ถ้าใช้ได้ก็ไม่ต้องไปใส่ R pull up ตัวนี้ ถ้าใช้ไม่ได้เราก็ค่อยมาใส่ก็ได้ครับ ในกรณีที่เราใช้ opto นะครับ ด้านหนึ่งจะเป็น LED ด้านหนึ่งจะเป็นขา CE ถ้าเราเอาขา CE มาทำงานเป็นหน้าที่เป็นสวิตช์ดึงไฟลง ground อย่างนี้ จะไม่ได้ครับ เพราะว่าขา CE จะมีการรั่วไหลของกระแสไฟลงไปได้เล็กน้อยนะครับ ก็คือมันจะมีโอห์ม แต่เป็นโอห์มสูง แต่ก็ เมื่อมาต่อปั๊บเนี่ยก็จะทำให้กระแสไฟ 10 ไมโครแอมป์ถูกดึงลงไป ซึ่งจะทำให้มันกลายเป็น logic 0 logic 1สลับกันไปได้นะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการรวนได้นะครับ ก็คือไม่สามารถใช้งานได้นั่นเอง ผมจะเอาออกนะครับ แล้วก็คลิก run ดูนะครับ สังเกตว่าจะมี logic 1ออกมาก็มี R pull up ให้ 10 ไมโครแอมป์นะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเขาสร้างให้เป็น R pull up ภายในแล้วจ่ายกระแส ออกมาให้ได้อย่างน้อยๆนะครับ 100 ไมโครแอมป์ ถ้าได้อย่างน้อย 100 ไมโครแอมป์แล้วก็ ถ้าได้ 100 ไมโครแอมป์มันจะมีความเสถียรสูงมากนะครับ แต่นี่เขาจ่ายมาให้แค่ 10 ไมโครแอมป์ความเสถียรภาพก็จะไม่เกิด เดี๋ยวลองคิดดูครับ 5 โวลต์หาร 100K 100 ไมโครแอมป์ แอมป์ค่าเป็นเมก 50K 50K เจอ 30K 50K เจอ 30K ก็ครึ่งฝ่า ก็ยังใช้ได้ ถ้าสมมุติว่าภายในของไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ จ่ายกระแสออกมาที่ 100 ไมโครแอมป์ก็จะเกิดความเสถียรภาพ สามารถนำไปใช้งานได้แบบจริงจัง แต่ในกรณีที่จ่ายมา 10 ไมโครแอมป์ก็สามารถใช้ได้เฉพาะสวิตช์และจะต้องอยู่ในที่แห้งเท่านั้น จึงจะสามารถใช้งานได้ นอกนั้นก็ถ้ามีอุปกรณ์มาต่อ พ่วงขึ้นมา เช่น opto เอาขา C ช็อตลงขา E เพื่อเป็นสวิตช์ อย่างนั้นมันจะมีขาการรั่วไหลของกระแสที่ขา CE ได้ เนื่องจากขา CE เวลา วัดจะมีโอห์มเล็กๆน้อยๆจะมีโอห์มสูงมากนะครับ ถึงโอห์มสูงก็จริง โอห์มมันจะสูงมากก็จริง แต่กระแสมันก็ต่ำมาก ดังนั้นมันก็ เมื่อรั่วไหลไปเล็กน้อยก็อาจจะทำให้การทำงานของมันผิดพลาดทันที ดังนั้นก็จะสามารถใช้ได้ในเฉพาะที่แห้ง และจะต้องเป็นสวิตช์ แบบไม่มีการรั่วไหลด้วยนะครับ จึงจะสามารถใช้งานได้ ถ้าจริงๆแล้วถ้าเขาทำมาที่ R pull up ให้ออกมาได้กระแสที่ 100 ไมโครแอมป์แล้วก็ จะเกิดเสถียรภาพที่สูง และสามารถ ไม่ต้องใส่ R pull up ภายนอกมาช่วย ซึ่งจะทำให้ น่าใช้มากขึ้นครับ ผมจะกดให้ดูนะกดติดนะครับ อันนี้ไม่ต้องมี L up นะเพราะ แต่การจำลองในนี้ มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่จะไปใช้งานจริงนั้น มันก็จะต้องมีปัจจัยในการรั่วไหลอะไรประมาณนั้นด้วย ทีนี้ผมก็จะมาอธิบายโค้ดให้ฟังนะครับ ภาษา C ครับ คำสั่งที่เราจะอัดเข้าไปในตัว microcontroller หรือ MCU ใน แถวแรกก็คือ include library ของ MCU เบอร์ AT89C51 อันนี้ก็ประกาศตัวแปร time ให้มีค่า 0 ถึง 255 อันนี้ก็ประกาศตัวแปร SWL switch latch ให้มี 2 ค่าเท่านั้นก็คือ 0 กับ 1 อันนี้ก็คือคำสั่ง set bit นะครับ เอาค่า p2 bit 0 มาใส่ไว้ใน ตัวแปร switch อันนี้ก็ set bit นะครับ เอาค่าของ p 0.0 มาใส่ไว้ในตัวแปร LED เพื่อง่ายต่อการเขียนแล้วก็การจำครับ และอีกอย่างหนึ่งมันจะทำระดับบิตได้นะครับ ถ้าไม่เซตบิตจะไม่สามารถทำระดับบิตได้ อันนี้ก็คือฟังก์ชัน interrupt โดยใช้ timer 0 โหมด 1 นะครับ ในการ interrupt ก็คือการขัดจังหวะ หรือ กระโดดเข้ามาทำเมื่อนับได้ตามจำนวนที่เราตั้งไว้ คือจะกระโดดมาทำทุกๆ เช่น 5 millisec ในวงจรนี้ผมจะใช้ 5 millisec มันจะกระโดดเข้ามา ที่ฟังก์ชันนี้เพื่อทำงานตรวจสอบสวิตช์ทุกๆ 5 millisec 1 วิมี 1,000 millisec ครับ นั่นหมายความว่า ใน 1 วินาทีนั้นจะเข้ามาตรวจสอบสวิตช์ถึง 200 ครั้ง ซึ่งเร็วมาก อันนี้คือฟังก์ชันหลัก อันนี้คือการเซตค่านะครับ เซตค่า timer 0โหมด 1 อันนี้ก็คือฟังก์ชัน while 1ก็คือเป็นคำสั่งวนลูปไม่รู้จบ แต่ไม่มีงานให้ทำ คือให้มา standby อยู่ตรงนี้เท่านั้น เพื่อรอการนับแล้วครบ 5 millisec ก็จะกระโดดเข้ามาทำในฟังก์ชัน interrupt นั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็คือการเซต สั่ง timer 0 ให้หยุดการทำงาน อันนี้ก็คือเอาค่า 0xEC มาใส่ไว้ใน TS0 เอาค่า 0x89 มาใส่ไว้ใน TL0 เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการนับเพื่อให้ครบ 5 millisec นั่นเอง อันนี้ก็ TR0 เท่ากับ 1 ก็เป็นการ start timer 0 อันนี้ก็คือคำสั่งตรวจสอบสวิตช์ถ้าสวิตช์เท่ากับ0และสวิตช์ latch เท่ากับ0สวิตช์ latch นี่ก็เอาไว้เพื่อเวลากด มันจะได้เข้ามาเมื่อเข้ามาสำเร็จแล้วมันจะไม่เข้ามาอีกนั่นเอง จนกว่าเราจะยกสวิตช์ออก เมื่อสวิตช์เท่ากับกดแล้ว แล้วก็คำตัวแปรสวิตช์ latch ต้องเท่ากับ0ด้วย ต้องสองเงื่อนไขเข้ากัน ต้องได้ทั้งสองเงื่อนไขนะครับ สวิตช์เท่ากับ0 and สวิตช์ latch เท่ากับเท่ากับ0จะต้องครบสองเงื่อนไขจึงจะเป็นจริง แล้วก็เมื่อเป็นจริงมันก็จะกระโดดเข้ามาทำในวงเล็บปีกานี้ แล้วก็ตรวจสอบว่า time plus plus เท่ากับ4หรือยัง ตรวจสอบ time นะครับว่าเวลาเข้ามา1ครั้งหรือ2ครั้ง3ครั้ง ถ้าเข้ามาครบ4ครั้งก็ให้เข้ามาทำในวงเล็บปีกานี้ คือ time จะทำการเปรียบเทียบกับ4ก่อน เมื่อเปรียบเทียบแล้วไม่ได้ มันก็จะโดด ถ้าตรวจสอบแล้ว ในขณะที่มันโดดมานั้น มันก็จะทำการนับเพิ่มขึ้นไป1ด้วยนะครับ ถ้าสวิตช์ปล่อย หมายความว่าเราปล่อยสวิตช์ขึ้นไป ก็สวิตช์จะเท่ากับเท่ากับ1เมื่อสวิตช์เท่ากับ1ก็จะทำการปลดตัวนี้สวิตช์ latch ให้เป็น0ซะ เพื่อจะได้ทำการกดครั้งต่อไปได้นั่นเอง ส่วน time ก็จะต้องเซตค่าให้เป็น0เพื่อทำการนับใหม่ เพื่อหน่วงเวลาเพื่อให้การกดติดดับนั้น 100%เต็ม ทีนี้เราก็จะทำการ debug เราจะดูว่ามันได้เวลาจริงหรือไม่เข้าไป ผมก็จะทำการตรวจสอบก่อนนะครับว่าเราใช้ 12 เมกจริงหรือไม่ อันนั้น 5 millisec ผมตั้งจาก 12 เมกะเฮิรตซ์นะครับดิจิตอล 12 เมกะเฮิรตซ์ option นะครับ 12 เมกะเฮิรตซ์เป็นจริง เราได้ใช้ 12 เมกะเฮิรตซ์นะครับ Use on chip ROM นะครับ หมายความว่าต้องอัดโปรแกรมลงไปที่ส่วนของ ROM ต้องอัดโปรแกรมไปที่ตัว MCU นะครับ Output ก็ create text file นะครับ แล้ว device ครับ เราใช้ AT89S51 เมื่อตรวจสอบถูกต้องแล้วเราก็ทำการ debug ครับ debug start stop debug จากนั้นก็คลิก peripheral ขึ้นมา คลิก interrupt คลิก timer 0โหมด1ครับ คลิก interrupt เข้ามา อันนี้เราใช้ LED ติดดับที่พอร์ตนะครับ พอร์ต0ใช้ LED ติดดับที่พอร์ต0นะครับ จากนั้นก็ peripheral ขึ้นมาอีกทีหนึ่งคลิก timer 0ครับ เราใช้ timer 0เราใช้ timer 0นะครับ แล้วคลิกครับ timer 0โหมด1นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ run ครับบรรทัด c mode เท่ากับ0 x 0 1ก็คือนี่ครับ ผมลองตั้งไว้ที่โหมดอื่นครับ 8 บิตนะครับ ลองดูนะครับ มันจะเข้ามาในเราเซตเป็น T mode เท่ากับ 0x01 นะครับ มันจะต้องเข้าไปที่โหมด 1 ตามที่เราเซตตะกี้นะครับ คลิก step แม้เข้ามาที่โหมด 1 16 บิตเรียบร้อยนะครับ Tcon เท่ากับ 0 ค่าเริ่มต้นของมันก็คือ 0 อยู่แล้ว ไม่ต้องเขียนก็ได้อย่างนั้น IE เท่ากับ 0x82 IE นะครับ interrupt enable นะครับ IE ก็คือ interrupt enable นะครับ ตั้งไปที่ 0x8 0x82 E นะครับ นี่ครับ EA interrupt X IE ก็ interrupt enable ก็ตรงนี้ก็จะต้องมีติ๊กถูกขึ้นมาคลิกครับ ถูกต้องครับ IP เท่ากับ 0 interrupt priority มีสิทธิ์ก่อนนะครับ interrupt ก่อน ดูนะครับ interrupt จะมีหลายแหล่งนะครับ เราเซตเป็น 0 นะครับ คลิก step ครับ มันก็เป็น 0 อยู่แล้วนะครับ TH 0เท่ากับ EC นะครับ TH 0อยู่นี่ครับ ขึ้น EC นะครับ 0x EC ก็คือตัวเลขฐาน 16 เลขฐาน 16 นะครับ TL 0 register TL 0ก็คือ 0x8A ตรงนี้จะต้องเป็น 8A ครับ ถูกต้องนะครับ แล้ว TR 0เท่ากับ 1 ก็คือเท่ากับ start timer 0 นั่นเองครับ ตรงนี้จะต้องมีติ๊กถูกขึ้นมาครับ คลิก run ไป1 step นะครับ จะเข้าคำสั่ง while 1ถูกต้องนะครับ timer 0เริ่มนับนะครับ ไปเลยครับ นับปั๊บขึ้นแล้วนะครับ สังเกตตรงนี้เมื่อผมกดมันจะขึ้นนะครับ ทีนี้ผมจะตรวจสอบว่าเราตั้ง5 millisec ถูกต้องหรือไม่ คลิกครับ จากนั้นก็คลิก run ครับ จากนั้นผมก็จะคลิกขึ้นมาดูว่าได้เวลาหรือไม่นะครับ คลิกขวาคลิก Clear Data นะครับ จากนั้นก็คลิก run 5 millisec นะครับ เกินไป1 microsec นะครับ จะขึ้นมาครั้งละ5 millisec ถูกต้องครับ เราได้ตั้งค่าถูกต้องแล้วนะครับ จากนั้นก็จะมาดู TR 0เท่ากับ 0 เพื่อหยุด timer นะครับปึ๊บ หยุดแล้ว จากนั้น TS 0เท่ากับ EC ครับ TL 0เท่ากับ0 89นะครับ จากนั้นมาเข้าคำสั่ง e switch เท่ากับ0นะครับ สวิตช์ตอนนี้เท่ากับ1นะครับ คลิกขวาครับ เอาสวิตช์แรกเข้ามาดูว่าใส่ไว้ในวอต1ดูครับ สวิตช์แรกเท่ากับ0นะครับ คลิก time add time to ว่า1คลิก LED add LED คือเลข1ก็ได้ครับ ก็ใส่เข้ามา อันนี้มีหลายตัวนึง มันเข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นเราคลิกให้เป็น คลิก X ออกครับ เพื่อให้เป็นเลขฐาน10นะครับ จะได้ดูง่ายๆ จากนั้นเราตรงนี้เราจะ มันเป็นอะไรครับ มันเป็น1อยู่ เราจะต้องกดให้มันเป็น0นะครับ เราก็จะสร้างปุ่มกดขึ้นมาเลยครับ ที่ command ครับ จากนั้นก็พิมพ์คำว่า define button ครับ สวิตช์นะครับ ตัวแปรสวิตช์นะครับ เอาเข้ามาครับสวิตช์จากนั้นก็ ลูกน้ำคั่นเพื่อแยกออก จากนั้นก็ ให้สวิตช์ทำอะไรก็บอกเข้าไปครับ สวิตช์เท่ากับ toggle switch หมายถึงกดครั้งหนึ่งก็เป็น0กดอีกครั้งให้เป็น1นั่นเอง จากนั้นก็ enter ครับ เราก็ได้สวิตช์ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการกด1ครั้ง เมื่อกดคราวนี้ก็จะเป็น0นะครับ เห็นไหมครับ เป็น0แล้ว เมื่อเป็น0แล้วเราก็จะทำการ คลิกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ คลิก run ครับ มันก็จะเข้ามาที่นี่ มันจะเข้ามาที่สวิตช์แล้วนะครับ สวิตช์เท่ากับ0สวิตช์ latch s สวิตช์ latch ก็เท่ากับ0นะครับ จากนั้นเราคลิกเข้ามาครับ มันก็จะโดดเข้ามาทำในปีกานี้ครับ if time พัดพัดเท่ากับ4 time ตอนนี้ ทำไมมันเป็น1แล้วล่ะครับอ๋อ ทำไมเป็น1แล้ว เดี๋ยว ผมจะคลิก run ไปก่อนนะครับ เพื่อให้มันเป็น0ก่อนนะครับ อันนี้ กดสวิตช์ให้เป็น1ครับ ทำให้มันเป็น0ไปเลยนะครับ ให้ run ไปเลย จากนั้นผมจะให้มันหยุด จากนั้นผมก็จะ step ครับ เข้าไม่ได้ครับ ผมต้องกดสวิตช์ก่อน จากนั้นก็ run เข้าไปใหม่ ทีนี้เข้าได้แล้วครับ ปึ๊บ นะครับ เข้ามาทันนี้ if time พัดพัดเท่ากับ4ตอนนี้ time เป็น0 time ก็จะทำการเปรียบเทียบกับ4เท่าไหมครับ ไม่เท่า ไม่เท่า มันก็จะกระโดดไม่ทำอะไรวงเล็บ มันไม่ทำก็จริงแต่มันจะนับนะครับ มันก็จะเป็น1แล้วมันก็โดดออกมานี่เลยครับ เพราะมันไม่ตรงกับเงื่อนไขใดนะครับ จากนั้นผมก็จะคลิก จากนั้นก็คลิกไปทีครับ มันก็จะมา standby ที่ y 1แล้วก็จะรอนับจน5 millisec ก็โดดกลับไป ทีนี้กลับมาที่สวิตช์อีกครั้งหนึ่ง ก็จะ ทำงานนับไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ผมก็จะ ให้ทำ ผมก็จะคลิกออกไป ตอนนี้สวิตช์เราอยู่ที่0นะครับ กดอยู่ ผมก็จะติ๊กตรงนี้เลยเพื่อให้มันเข้ามาเลยครับ รันไปเลยครับเพื่อความรวดเร็ว ได้5นะครับ พอมันเทียบ4เสร็จปุ๊บ มันก็เลยปล่อยเข้ามาพร้อมกับนับ1คือเทียบก่อนแล้วค่อยนับนั่นเองนะครับ อันนี้ เลยกลายเป็น5ทีนี้ก็สั่งสวิตช์แรกเท่ากับ1เพื่อล็อกนะครับล็อกล็อกล็อกไม่ให้มันเข้ามาอีกนะครับเพราะเรากดสวิตช์ค้างนะครับ มันจะเร็วมาก มันจะไม่เข้าแล้ว ถ้าเข้ามาอีกมันก็จะ toggle เสียหายนะครับ ก็ต้องล็อกไว้นะครับ time เท่ากับ0นะครับ เป็น0แล้ว LED เท่ากับ toggle LED LED ตอนนี้เป็นไงครับ LED ตอนนี้เป็นไงครับ LED ตอนนี้ มันติดอยู่แล้วนะฮะ ลองคลิกไปก่อน0 LED เป็น0คลิกไปครับ มันก็มา standby นะครับ การทำงานก็อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวนี้กลับไปอีกทีหนึ่ง ก็จะ run นะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้ ดูได้ว่ามันเป็น0หรือไม่ มันเป็น0อยู่ แต่สวิตช์แรกนี่มันเป็น1อยู่นะครับ มันเป็น1อยู่ เราต้องปล่อยสวิตช์ก่อน พอปล่อยสวิตช์มันก็จะดีดออกตามคำสั่ง else if นี้นะครับ เมื่อสวิตช์ปล่อยปุ๊บมันก็จะเป็น0ตรงนี้ก็ run มันก็จะเป็น0ทีนี้มันก็จะเข้าได้แล้วนะครับ เป็น1เข้าไม่ได้เรากดให้เป็น0ซะมันก็จะเข้าได้นะครับ พอติ๊กอันนี้ออกแล้วคลิกเข้ามาให้มัน run เข้ามาเลยครับ เมื่อเข้ามาคราวนี้ LED จะต้องกลับมาติดนะครับ คลิกเข้าไปครับ โอเคดูมันต้องติดนะครับตรงนี้ ติดแล้วครับ ติดแล้วนะครับ ก็เป็นการทำงานแค่นี้ครับ สำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ